ความหลงไหลที่น่าค้นหากับ YARIS ATIV สวัสดีค่ะทุกคนค่ะอยู่กับจีน่าศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์ค่ะ วันนี้จีน่าอยู่ที่สำนักงานใหญ่ วันนี้พามาดูกับน้อง TOYOTA YARIS ATIV เหมาะสำหรับใครๆหลาย ๆ ท่านที่ต้องการความสปอร์ตที่ลงตัวมากๆเลยค่ะโฉบเฉี่ยวเป็นสง่าอีกทั้งดีไซน์ก็สวยมากๆเลยค่ะ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องการประหยัดน้ำมันประหยัดแน่นอน 100% อ่ะโอเค เดี๋ยวพามาดูกันในส่วนของดีไซน์กันก่อนแล้วกันนะคะ มาดูกันค่ะอย่างแรกสุดเลยนะคะเราจะเห็นตรงบริเวณของไฟเลี้ยวนะคะโฉบเฉี่ยวเป็นสง่าแน่นอนอยู่แล้วนะคะ ไฟ multi-reflector ค่ะมาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันบอกเลยว่าเท่สุดๆกับชุดแต่งรอบคันค่ะ ในส่วนของหูกระจกมีไฟเลี้ยวอยู่บริเวณหูกระจกนะคะคันนี้เป็นรถยนต์ซีดานเนาะซึ่งนะคะก็จะมีช่องเก็บสัมภาระที่บอกเลยว่าแยกส่วนให้ชัดเจนเลยนะคะ เข้ามาดูกันที่แถบข้างหลังกันสักเล็กสักน้อยนะคะ ในส่วนของแถบข้างหลังเขาจะมีแถบสีดำอยู่บริเวณแถบข้างหลังนี้ เรียกได้ว่าเท่เด่นเป็นสง่ามากๆเลยล่ะค่ะ ก็คันนี้เนี่ยจะเป็นรถรุ่นปี 2019 นั่นเองนะคะ ซึ่งเลขไมล์น้อยมาก เดี๋ยวไปดูเลขไมล์พร้อมๆกับจีน่ากันค่ะ เรามาสู่ในส่วนของภายในห้องโดยสารนั่งนิ่มนั่งสบายนะคะ พื้นที่ space เหลือกว้างมาก มา เลขไมล์นะคะ เคลมไปแล้วว่าวิ่งน้อยมาก เรามาดูกันจะซูมแล้วซูมอีกค่ะ ซูมแล้วซูมอีกค่ะ นี่เลย เลขไมล์อยู่ที่ 60,000 กิโลเท่านั้นเองรถรุ่นปี 2019 ถือว่าวิ่งน้อยสุดๆไปเลยล่ะค่ะ เรามาตอกย้ำความใหม่กันในเรื่องของความเดิมทั้งลำในห้องโดยสารกันดีกว่าค่ะ เราจะเห็นเนาะเงาวับเลยทุกอย่างนะคะ เงาวับแม้แต่บาร์โค้ดจากโรงงานนะคะ ยังมีแปะไว้อย่างนี้อยู่เลยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นความใหม่ที่ลงตัวมากๆเลยล่ะค่ะ คันนี้เนี่ยรู้สึกว่าเขาจะแยกส่วนในส่วนของ media หรือว่าในส่วนของแผงแอร์ทุกอย่างชัดเจนนะคะแอร์เป็นแอร์ดิจิตอลเนาะก็โอเคเลยนะ ปรับโหมดทุกอย่างง่ายหมดเลยนะคะ สามารถที่จะปรับแยกฝั่งกันได้ด้วยเอ้ยอย่างนี้ดีเลยนะคะ ไม่พอคันนี้เนี่ยก็เป็นเกียร์ออโต้นะคะ CVT ใช้งานง่ายๆ สะดวกสะดวกกันไปเลยค่ะ นอกจากนั้นนะคะในส่วนของ detail อื่นๆว่าจะเป็นเบาะหรือว่าในช่วงของนู่นนี่นั่นนะคะบอกเลยว่าใหม่เบาะเนี่ยเป็นเบาะผ้านะคะ พร้อมทั้งมีลายกราฟิกทุกอย่างนู่นนี่นั่นออกมาครบหมดแล้วนะคะเพิ่มความสปอร์ตสวยหรูมาก มาดูกันที่ Airbag กันบ้างดีกว่าค่ะ Airbag แน่นอน SRS คู่หน้ายังไม่พอนะเขามี Airbag อยู่บริเวณเสา A เสา B ให้ด้วยนะคะบาร์โค้ดทุกอย่างชัดเจนนะคะ ข้างหลังเนี่ยสามารถที่จะติดตั้งคาร์ซีทได้ด้วยนะคะสำหรับใครที่มีลูกเล็กนะคะ ก็ไม่ต้องเป็นกังวลเลยนะคะ โอเค ในส่วนของภายในเนี่ยจีน่าบอกเลยว่าใหม่จริงมี 10นะจีน่าให้ประมาณ 9.5 ไปแล้วอ่ะเผื่ออีก 0.5 นิดหน่อย เผื่อไว้นิดหน่อยอ่ะเป็นมาตรฐานเรา 9.5 บอกเลยว่าดีงามมากๆเลยนะคะ ใหม่สะอาดเอี่ยมทุกระเบียบนิ้วบอกเลยว่าเลิศค่ะ ใครได้คันนี้ไปไม่ต่างจากมือหนึ่งออกห้างป้ายแดงเลยนะอ่ะตอกย้ำความมาอีกหนึ่งที่ดีไหมไปดูกันกับจีน่าดีกว่าค่ะ จีน่าก็อยากรู้เองเหมือนกันว่าภายในห้องเครื่องของคันนี้จะน่าประทับใจขนาดไหนไปค่ะ เข้าสู่ในส่วนของหัวใจหลักค่ะ น่าจะประทับใจกันพอสมควรเลยสำหรับห้องเครื่องคันนี้นะคะ โอเคจีน่าอยากรู้แล้วล่ะค่ะ มาดูไปพร้อมกันค่ะ ดูด้วยตาเปล่านะ จีน่าบอกเลยว่าใหม่มาก เอี่ยมอ่องทุกระเบียบนิ้วนะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ไม่มีการตกแต่งตัดแต่งอะไรแต่อย่างใดนะคะ เดี๋ยวดูแลให้เครื่องยนต์1,200นะคะ บอกเลยว่าประหยัดแน่นอนสุดๆเลยล่ะค่ะสอบห้องเครื่องนะคะ เดี๋ยวดูแลในเรื่องของระบบของเหลวให้น้ำมันเครื่องหรือว่าเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ดูแลให้เรื่องของยางเรื่องของความสะอาด หรือว่าระบบไฟต่างๆ ช่วงล่าง ในเรื่องของเกียร์นู่นนี่นั่นนะคะ สำหรับใครที่กำลังอยากได้และก็ต้องการค่าตัวของน้องคันนี้อยู่เรามีหลาย ๆ ฟังก์ชันให้เลือกเนาะเราไม่ว่าท่านจะซื้อสดนะคะ มีเงินสักก้อนมาซื้อสด ซื้อผ่อนหรือตีเทิร์นได้ทั้ง 3 way เลยนะคะ ซื้อสดซื้อผ่อนตีเทิร์นจัดให้ค่ะสำหรับใครที่ต้องการซื้อสดนะคะ คันนี้อยู่ที่ 399,000 ย้ำนะคะ คันนี้เป็นปี 2019 ใหม่มาก วิ่งน้อยไม่น้อยสุด ๆ เลยล่ะค่ะ คุ้มค่าคุ้มราคา คันนี้นะคะ ดีงามมากด้วยดีไซน์ด้วยชุดแต่งรอบคัน body part รอบคันเลยบอกเลยว่าเจ๋งมากนะ คันนี้นะคะ ด้วยความเป็น YARIS ATIV คุ้มอยู่แล้ว เวลาใช้งานในเมืองใครอยู่ในเมืองนะคะกำลังหารถสักคันหนึ่งถูกๆนะคะ YARIS ATIV เป็นหนึ่งทางเลือกให้ท่านลองพิจารณาดูอ่ะมาใน way ที่ 2 กันดีกว่าสอบ way ที่ 2 ใครที่ต้องการผ่อนดาวน์จีน่าให้งบออกรถแค่100เดียว เอาแค่100เดียวก็พอค่ะ เครดิตดีสามารถออกรถ100เดียวได้เลย หรือใครที่มีปัญหาในเรื่องของเครดิตต่างๆ มีเครดิตไม่มีเครดิตทักหาจีน่าก่อนนะคะ Line แอดได้เลยค่ะ หรือว่า Facebook Fanpage ได้เลยนะคะ เข้ามาปรึกษากันค่ะ ออกรถ100เดียว ในส่วนของค่าตัวน้องเขาคันนี้บอกเลยว่าถูกมาก ใครที่ออกรถคันนี้ได้พี่ขามาเลยค่ะสำหรับพนักงานเงินเดือนพนักงานประจำพนักงานออฟฟิศหรือเจ้าของกิจการขายของออนไลน์ก็ได้นะ หรือพี่ๆไรเดอร์ทุกท่านนะคะทำนาเกษตรกรได้ทุกอาชีพค่ะจีน่าพร้อมส่งให้ทางเลือกที่ 3 นั่นคือการตีเทิร์นตัวรถ ตีเทิร์นได้เอารถเก่ามาแลกกับเราได้เลยนะคะ อยากได้คันไหนจิ้มได้เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนรับทุกรุ่นนะคะ และรับซื้อรถด้วยนะ โอเค ทั้ง 3 way นี้บอกเลยว่าท่านจะได้รถยนต์ที่สวย แล้วก็คุ้มไปมากๆ ขนาดตัวจีน่าเองชอบเลยสำหรับคันนี้นะคะ โอเคสำหรับคันนี้เนี่ยเราย้ำในเรื่องของความเดิม เรื่องความใหม่ค่าสีตรงตามมาตรฐานเป๊ะ 100%นะคะ ใครที่กำลังอยากได้ YARIS ATIV รุ่นนี้อยู่อยากเข้ามาทดลองขับเข้ามาหาจีน่าได้เลย หรือออนไลน์นะคะ โทรหาเราหรือทักหาเราได้เลยค่ะ เดี๋ยวส่งตัว video conference รถยนต์ไปให้หรือว่าเราเข้ามาคุยกันก่อนได้เนาะรับประกันความสวยงามค่ะ ถ้าไม่สวยตรงตามปกนะคะ ไม่ต้องรับรถก็ได้นะคะ แล้วถ้าซื้อรถไปเนี่ย รถเจอชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำทำสีมาจีน่าเคลมให้เลย เรารับซื้อรถกลับคืนมาพร้อมกับแถมค่าตกใจให้100,000กล้ารับประกันแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะเรา ซื้อแต่รถสวยเข้ามาแน่นอนค่ะรับประกันหลังการขายนานสูงสุดถึง 2 ปีเลยนะ ยังไงเข้ามาคุยกันก่อนได้นะคะจีน่าพร้อมกับรถยนต์คันนี้พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ สวยแน่นอน แกร่งแน่นอน และประหยัดแน่นอนค่ะ ขออนุญาตร่ำลากันไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย